พาคุณผู้ชมค่ะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันค่ะแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นญี่ปุ่นเมืองไทยนะคะไปชมความสวยสดงดงามนะคะของดอกซากุระเมืองไทยที่กำลังเบ่งบานพร้อมเพรียงกันนับแสนแสนต้นเลยนะว่าแต่จะอยู่พิกัดไหนตามไปเลยค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่ภาพมุมสูงนะเราเห็นทั้งภูเขาเนี่ยเต็มไปด้วยสีชมพูละมุนแบบนี้เลยนะคะ นี่คือที่ภูลมโลเมืองไทยไม่ใช่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะเพราะว่าความสวยของภูลมโลในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเขตพื้นที่ของตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกและอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นพื้นที่รอยต่อหลายจังหวัดนะคะขณะนี้นี่สวยสุดๆไปเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะสีชมพูเบ่งบานสะพรั่งอย่างพร้อมเพรียงนะคะนี่คือดอกนางพญาเสือโคร่งหรือดอกซากุระเมืองไทยทำให้ภูเขาเนี่ยกลายเป็นสีชมพูทั้งลูกเลยนักท่องเที่ยวก็ทางพากันมาถ่ายภาพเช็คอินเก็บความประทับใจที่หนึ่งปีเนี่ยจะมีดอกนางพญาเสือโคร่งเบ่งบานสะพรั่งเต็มภูหนึ่งครั้งแบบนี้ เราก็ไปเจอกับนักท่องเที่ยวชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มากันหลายคนนะคะก็บอกว่าเตรียมชุดมาสองชุดนะคะเป็นชุดฮันบกค่ะแล้วก็ชุดแนวญี่ปุ่นนี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่กำลังเตรียมตั้งแถวถ่ายรูปกันแล้วทำไมเขาถึงแต่งมาแบบนี้เขาบอกว่านี่ไงเพื่อที่จะให้เข้ากับต้นซากุระเมืองไทยคือมันเหมือนญี่ปุ่นเลยนะทำให้ได้ภาพที่สวยเหมือนกับว่าเราไปอยู่ในประเทศญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลย นี่เลยนะก็ต้องถือพัดแบบนี้ด้วยนะคะเพื่อความสวยสมจริง โดยภูลมโลจุดนี้ค่ะ อยู่ฝั่งตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคือตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นพื้นที่ปลูกดอกนางพญาเสือโคร่งมากที่สุดในประเทศไทยรวมแล้วกว่า หนึ่งแสนต้นนะคะ บนเนื้อที่ หนึ่งพันสองร้อย ไร่อะค่ะ แล้วก็ปกตินะคะดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยจะบานสะพรั่งในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์เนี่ยเริ่มบานเต็มที่นั่นหมายความว่าช่วงนี้แหละสวยที่สุดแล้วคุณผู้ชมต้องไปกันได้เลยนะก็นี่เลยนะคะเขาบานมาตั้งแต่กลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วแล้วคาดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมาชมความงดงามของดอกนางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยได้จนถึงสิ้นเดือนนี้และหลังจากนั้นนะคะดอกมันก็จะค่อยๆ ร่วงโรยลงไปตามธรรมชาติคุณผู้ชมหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะคะเท่านั้นนะคะนั่นก็คือช่วงนี้สวยที่สุดแล้วล่ะค่ะต้องไปให้ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ